แฟนคลับโล่งใจ โบว์เมลดาเคลื่อนไหวล่าสุด โผล่กลางไอจีมิก ความรู้สึกดีๆ ยังคงเหมือนเดิม คู่รักคนบันเทิงเลิกสายฟ้าแลบ ทำเอาแฟนคลับช็อกไปตามๆกัน กับคู่ของนางเอกโบว์เมลดา กับพระเอกช่องเจ็ด มิกค์ทองระย้า ที่ไม่มีแม้แต่ข่าวลือใดๆ ประกาศอีกทีก็คือเลิกกันอย่างชัดเจนค่ะโดยโบได้ออกมาโพสต์อย่างชัดเจนถึงสถานะโสด พร้อมกับให้สัมภาษณ์สื่อว่าเลิกกันจริง ต่อมาทางด้านหนุ่มมิกก็ได้โพสต์ข้อความยุติความสัมพันธ์กับโบแล้วเช่นกัน โดยให้เหตุผลในเรื่องของทัศนคติ มุมมองที่ไม่เหมือนกัน แต่ไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ซึ่งแฟนๆก็ยังคงลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และก็ดูเหมือนว่างานนี้แฟนๆจะโล่งใจไปเปาะหนึ่งค่ะเพราะล่าสุดสาวโบได้เข้าไปกดไลค์โพสต์ที่มิกชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์ใน ไอ จี ส่วนตัว แม้ทั้งคู่จะต่างคนต่าง unfollow ไอ จี กันแล้วก็ตาม ก็ต้องบอกว่ามิตรภาพของความเป็นพี่น้อง ความรู้สึกดีๆ ยังมีให้แก่กันเสมอ แฟนคลับของทั้งคู่ก็ยังคงส่งกำลังใจให้กันรัวๆเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย